เธอนั้นสมควรได้รับมันแล้วสมควรได้รับมันแล้ว สิ่งที่ฉันเคยทำให้เธอไม่ได้ เธอนั้นคู่ควรที่สุดที่จะพบความรักที่ดี แต่ฉันขอไม่ยินดีกับเธอได้ไหม ที่วันนี้เธอมีใครอีกคนแทนที่ฉัน ยังทำใจไม่ได้ ฉันขอไม่ยินดีกับเธอได้ไหม ต่อให้ในตอนนี้เรานั้นเลิกกันไปแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าฉันเลิกรักเธอวันนี้
ฉันขอไม่ยิน
ดีกับเธอได้ไหม ที่วันนี้เธอมีใครอีกคนแทนที่ฉัน ยังทำใจไม่ได้ ฉันขอไม่ยินดีกับเธอได้ไหม ต่อให้ในตอนนี้เรานั้นเลิกกันไปแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าฉันเลิกรักเธอวันนี้